ซึ่งทุกคนจะเข้าใจผิดกันว่าอันนี้คือสะพานนิจูบาชินี่เลยก็คือสะพานนิจูบาชิของจริง ต้นแปะก๊วยสีเหลืองนะครับก็จะลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จัดมาแล้วหนึ่งใบอู้เลิศมากแบบสวัสดีครับวันนี้บิวซังก็จะพาทุกคนนะครับมาเที่ยวดูใบไม้เปลี่ยนสีที่บริเวณพระราชวังอิมพีเรียลนะครับตอนนี้บิวซังอยู่ที่หน้าพระราชวังอิมพีเรียลนะครับกำลังรอเจต้ามาอยู่ เดี๋ยวจะบอกว่าวิธีการมาพระราชวังเนี่ยบางทีอ่ะเราไปลงที่สถานีโตเกียวใช่ไหมครับแล้วก็เดินมาเนี่ยมันจะรู้สึกว่าไกลสักนิดนึง มีอีกสถานีหนึ่งที่แบบว่าลงปุ๊บถึงปั๊บเลยนั่นคือสถานีซากุระดามงนั่นเองนะครับ ให้นั่งรถไฟใต้ดินมาลงที่สถานีซากุระดามงนะครับลงมาปุ๊บก็จะถึง พระราชวังเลยไม่ต้องเดินให้ไกลลงปุ๊บเข้าได้เลยทันที นี่เลยอันนี้คือเป็นประตูเข้าพระราชวังนะครับชื่อประตูซากุระดามงนะครับ เราลงสถานีตรงนี้นี่เห็นไหม มันจะลงมีทางลงใต้ดินตรงเนี้ยขึ้นมาปุ๊บ เนี่ยแล้วเราก็เข้าพระราชวังได้เลยเดินนิดเดียวเพราะฉะนั้นใครจะมาให้ลงสถานีซากุระดามงแล้วก็จะเดินใกล้สุดนะครับ นี่เห็นไหมสัญลักษณ์ป้ายเมโทรเลยครับโผล่ขึ้นมาปุ๊บก็คือประตูทางเข้าพระราชวังเลย เนี่ยวันนี้จริงๆมิวซังจะพามาดูใบไม้เปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองนะครับแต่ฝั่งนี้จะให้เห็นว่า อ่าอย่างบางต้นเนี่ยก็คือเหลืองจนน้ำตาลจนร่วงหมดแล้วแต่ที่จะพาไปดูอ่ะ มันมันอยู่ฝั่งโน้นน่ะหน้าตึกรัฐสภา เนี่ยจะเห็นตึกรัฐสภาอยู่ตรงนี้เห็นไหมอ่าตรงนี้แล้วก็หน้าตึกรัฐสภามันจะมี ต้นแปะก๊วยเรียงรายกันแบบเป็น เทือกเขาเหล่ากาเลยตรงนั้นน่ะมันจะต้องเหลืองแต่ว่ามันไม่เหลืองมันเขียวดูละ ก็เลยดูได้แค่นี้แหละ อันนี้ก็คือเป็นชื่อประตูอ่านว่าซากุระดามองคำว่าซากุระดามองเนี่ยตัวบนซากุระก็คือต้นซากุระใช่ป่ะอันที่สองก็คือทุ่งนาประตูก็คือประตูทุ่งนาซากุระนั่นเอง นี่อันนี้เราก็เลยเดินเข้ามาที่ประตูซากุระดะเรียบร้อยแล้วเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราเข้าในส่วนของพระราชวังได้ขึ้นชื่อว่าเข้าพระราชวังได้แค่จึงเดียวคือเข้ามาตรงมุมนี้ปุ๊บ แล้วก็ออกตรงนี้เลย <laughs> คือนี่เดียวจริงๆได้ชื่อว่าเอ้ยเราเข้ามาในพระราชวังแล้ว แต่ถ้าเกิดใครอยากจะเข้าไปในพระราชวังคือแบบข้างหลังรั้วนั่นเลยเนี่ยคุณจะต้องมาวันปีใหม่กับวันเกิดของจักรพรรดิวันประสูติของจักรพรรดิเท่านั้นเขาก็จะเปิดให้ประชาชนเนี่ย เดินเข้าไป เขาเรียกอะไร
อวยพรปะ
จักรพรรดิจะออกเขาเรียกว่าออกสีหบัญชรใช่ไหม
อ๋อ
เออนั่นแหละเราก็เข้าไปโบกไม้โบกมือทักทายจักรพรรดิได้ซึ่งบิรุซังก่อนนี้ก็ไปประจำแต่ตอนนี้คือเลิกไปแล้วเพราะว่าขี้เกียจตื่นเช้า
เขาเปลี่ยนจักรพรรดิแล้วนะ
ใช่
เออไม่ไปคนใหม่เลย
เออคนใหม่ไม่ไปเลยเนาะ นี่ตรงนี้ก็คือเป็นอีกมุมหนึ่งที่มีความขัดแย้งกันระหว่างซ้ายมือคือความเก่าโบราณขวามือคือความใหม่โมเดิร์น อ่ะตรงนี้เดี๋ยวก็จะมีไปสวนฮิบิยะพาร์คด้วยนะครับแล้วก็จะมีไปห้องน้ำก็ไปได้เก้าสิบ เก้าสิบเมตร อันนี้ก็จะเป็นลานลานกว้างบริเวณหน้าสะพานที่มีชื่อเสียง มากเป็นอันดับต้นๆของญี่ปุ่นน่าจะเป็นอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นเลยก็ได้ คือสะพานนิจิวบาชินั่นเองแล้วก็สะพานแว่นตา เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า มันเป็นอย่างไร อ่ะตอนนี้บิวซังก็เดินมาถึงสะพานที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆประมาณว่าอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นเลยละกันสะพานนี้มีชื่อว่าสะพานเมงาเนะบาชิหรือสะพานแว่นตานั่นเอง ซึ่งทุกคนจะเข้าใจผิดกันว่าอันนี้คือสะพานนิจูบาชิ ทำไมเขาถึงเข้าใจผิดนั่นเหรอ เพราะว่าคำว่านี้ก็คือสองใช่ป่ะจูนี่คือเขาไปตีความมโนไปว่าแง่งคือเป็นสองสองแง่งก็คือสองโค้งๆเห็นไหมสองโค้งๆปุ๊บมันก็จะกลายเป็นสะพานสองวงทำให้ดูเหมือนแว่นตาเขาก็เลยเรียกว่าสะพานนี้ว่านิจูบาชิแล้วก็เลยเป็นการ เป็นเป็นเหมือนว่าบังเอิญเสียงมันมันได้แล้วแบบตีความกันเองจนเข้าใจผิดก็เลยกลายเป็นมโนว่าอันนี้คือนิจูบาชิซึ่งสะพานนี้ไม่ใช่สะพานนิจูบาชิ แต่สะพานนี้ชื่อจริงๆว่า เซมองอิชิบาชิคำว่าเซมองคือประตูใหญ่อิชิก็คือหินบาชิก็คือสะพานก็คือสะพานหินที่อยู่หน้าประตูใหญ่เนื่องจากสะพานนี้ทำจากหิน แล้วก็มันมีเนื่องจากมันมีลักษณะเป็นวงๆอย่างนี้ใช่ไหมครับถ้าเกิดน้ำลดลงไปกว่านี้นิดนึงอ่ะมันจะเห็นเงาสะท้อนใต้สะพานเนี่ยเป็นวงกลมทำให้ดูเหมือนแว่นตาเขาก็เลยเรียกชื่อเล่นว่าเมงาเนบาชิหรือสะพานแว่นตาอันนี้คือข้อมูลที่ถูกต้อง อ่ะแล้วสะพานนิจูบาชิอยู่ตรงไหนล่ะ มาเลยเดี๋ยวเราไปดูกันสะพานนิจูบาชิอยู่ไหนสะพานนิจูบาชิเนี่ยอยู่ด้านหลังนี้ ต้องกระโดดข้ามสะพานนี้ไปก่อนเดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูสะพานนิจูบาชิของดั้งเดิมก่อนอันนี้เราอยู่อยู่ตรงตรงหน้าสะพานนี้นะสะพานแว่นตานะเขาจะมีป้ายอธิบายตรงนี้ไว้ ว่า main gate แล้วก็สะพานนิจูบาชิเนี่ย สะพานนิจูบาชิอ่ะที่นิจูอ่ะก็คือสองชั้นสอง layer ชั้นบนก็คือตรงนี้ อีกชั้นนึงคือชั้นล่างตรงนี้แล้วก็ถักกันเอาไม้มาถักกันกลายเป็นสะพานสองชั้นแต่ว่าข้ามจริงคือข้ามข้างบนเขาก็เลยเรียกสะพานนี้ว่าสะพานนิจูบาชินั่นเองสมัยก่อนเนี่ยสะพานนี้ทำจากไม้ใช่ไหมครับแต่เนื่องจากกาลเวลาก็ทรุดโทรมไปตามกาลเวลาเขาก็เลยทำใหม่เป็นสะพานเหล็ก พอสะพานเหล็กปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องมีโครงสร้างชั้นล่างแล้วเขาก็โครงสร้างชั้นล่างออกเหลือแต่ชั้นบนแทนมันก็เลยกลายเป็นสะพานเหล็กข้ามไปเนี้ยชั้นเดียว อันนี้สะพานจากสะพานเมงาเนบาชิเราเดินมาข้างๆตรงนี้ ผ่านรั้วมามันจะมีทางเดินให้เราก็เดินไปจนถึงสุดทางตรงนู้นเลยแล้วเดี๋ยวเราจะเห็นเอง นี่อ่ะให้เห็นสะพาน แว่นตาใกล้ๆก่อน เห็นไหมโครงสร้างเขาจะทำเป็นหิน โครงสร้างเขาจะทำเป็นหินอย่างนี้เลย แล้วเราเดินไปอีกนิดนึง อีกนิดนึงอันนี้คือเป็นทางเข้าของสะพาน สะพานอ่า สะพานแว่นตา นี่คือเราข้ามเข้าพระราชวังไปข้ามเข้าไปปุ๊บเนี่ยข้างในมันจะเป็นยูเทิร์น ยูเทิร์นแล้วจะออกมาที่สะพานนิจูบาชินั่นเอง นี่อันนี้คือสะพานนิจูบาชิ นี่เลยอันนี้เลยก็คือสะพานนิจูบาชิ หรือว่ามีชื่อเรียกเป็นทางการว่า เซมอง อ่าเทสึบาชิก็คือสะพานเหล็กที่อยู่ตรงประตูใหญ่นั่นเองเห็นไหม มันจะมีมันจะมีแง่งเดียวละมันจะไม่มีสองชั้นละเพราะเขาทำใหม่ อันนี้แหละคือสะพานนิจูบาชิที่ถูกต้องอันนี้เลยใช่ แต่สะพานแว่นตาไม่ใช่นิจูบาชิ อันนี้เลยก็คือสะพานนิจูบาชิของจริง ที่ทุกคนเข้าใจผิดกันมานานคืออันนี้นั่นแหละ เนี่ยเรายังจะเห็นร่องรอยของสะพานชั้นที่สองอยู่เห็นเห็นขาวๆว่า ขาวๆตรงเนี้ยข้างล่างเนี่ยก็คือเป็น เป็นตอหม้อของ layer ที่สองที่ใช้รับน้ำหนักตอนที่เป็นสะพานไม้ไงแต่ตอนนี้เป็นสะพานเหล็กแล้วว่ามันอ่ามันรับน้ำหนักได้ แล้วก็เลยไม่ต้องใช้สะพานชั้นที่สองอีกต่อไป ถ้าเกิดใครที่อยากจะข้ามสะพานนิจูบาชิของจริงๆนะ สามารถทำได้สองครั้งนะครับคือวันที่สองมกราคมเป็นวันปีใหม่นะครับจักรพรรดิก็จะออกมาอวยพรให้กับประชาชนแล้วก็วันที่ยี่สิบสามกุมภานะครับก็จะเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของจักรพรรดินั่นเองเราก็เข้าไปข้างในได้เลยข้ามสะพานทั้งสะพานแว่นตาแล้วก็ข้ามสะพานนิจูบาชิเข้าไป ตรงท้องพระโรงข้างในตรงนี้ได้เลย นี่เลยลานบริเวณข้างหน้าก็จะมีลานต้นสนนั่นเองดูแล้วคล้ายๆบอนไซเลยเป็นบอนไซ
มันใส่ยักษ์
บอนไซยักษ์ใช่จริงๆบอนไซมันคือต้นสนเอามาจิ๋วนั่นแหละ อ่ะเราก็เดินมาถึงอีกจุดหนึ่งนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นคูน้ำล้อมรอบพระราชวังอันนี้คือเป็นคูน้ำโซนในสุดนะครับจริงๆข้างในเนี่ยพระราชวังเนี่ยจะล้อมรอบไปด้วยคูน้ำสองสามชั้นนะครับอ่ะไม่ใช่ในสุดมันจะมีคูน้ำตรงหน้าสะพานเมื่อกี้ใช่ป่ะสะพานนิจูบาชิใช่ไหมครับแล้วก็ คูน้ำตรงนี้เป็นชั้นที่สองแล้วมันจะมีคูอีก คูน้ำเนี่ยมันจะอยู่ตรงประมาณสถานีโตเกียวซึ่งล้อมรอบไปทั่วโตเกียวเลยถ้าเกิดใครนั่งรถไฟสายชูโอไลน์เนี่ยมันจะเลียบแม่น้ำฝั่งนั้นแหละอันนั้นคือเป็นคูน้ำสามชั้นล้อมรอบพระราชวังคือให้พระราชวังเนี่ยอยู่ตรงจุดศูนย์กลาง สิ่งที่เราต้องการมาดูเราก็ได้เห็นแล้วนี่เลยคือต้นแปะก๊วยสีเหลืองนะครับนี่ต้นแปะก๊วยอาสอนศัพท์ภาษาญี่ปุ่น คำว่า สีเหลืองคือคีโร คีโรยก็คือสีเหลือง แล้วต้นแปะก๊วยภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า อิโจ อิโจแปลว่าแปะก๊วย แล้วก็ ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ยเขาเรียกว่าโคโย โคโย ตัวโคเนี่ยก็คือสีแดงโยก็คือใบไม้แต่ทีเนี้ยคือตอนนี้มันยังไม่มีต้นเมเปิลไงมันก็เลยเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองแต่เขาก็เรียกว่าโคโยเหมือนกันอะไรนะถามว่าไงสิ
แล้วอากิอ่ะ
อากิอากิก็แปลว่าฤดูใบไม้ร่วง
ไม่เกี่ยวกับใบไม้เปลี่ยนสีแค่ฤดูใบไม้ร่วง
ใช่
อ่า
ฤดูใบไม้ร่วงก็คือใบไม้บางทีมันแบบสีเขียวแล้วร่วงมาเลย
อ่า
แต่ฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยมันก็จะประกอบกับใบไม้เปลี่ยนสีด้วยมัน
แต่โคโยคือแดงอย่างเดียวหรือรวมเหลืองด้วย
โคโยเขาเขารวมใบไม้เปลี่ยนสีไปเลย
อ่า
แต่รากศัพท์จริงๆมาจากว่าใบไม้แดง
ใบไม้แดง
ใบไม้แดงแต่ว่ามันรวมไปเลยทั้งทั้ง ทั้งน้ำตาลทั้งแดงทั้งเหลือง
อืม
แต่อันเนี้ยเขียวนะ
ทำไมเออ
ดูความ
คนละฝั่งคนละฝั่งถนนเลย
มันไม่มีความสามัคคีกันเลยดูดิ ฝั่งว่าเหลืองเหลืองเลยนะแล้วมันอย่างเนี้ยเขียวปีเลยนะแล้วไปอีกโซนหนึ่งนะแบบว่าเป็นน้ำตาลแดงแล้วร่วงหมดแล้วอะมันไม่สามัคคีกันเลย อยู่ที่เดียวกันแท้
นี่แค่ข้ามถนนมาคนละสีเลย
ๆใช่ อ่าต้นนี้ก็มีแบบว่าทั้งเหลืองๆเขียวๆนิดนึง แต่ว่ามันยังไม่ถือว่าเหลืองอันนี้คือยังถือว่าไม่เปลี่ยนสี ถ้าเกิดมาตอนที่ฤดูเปลี่ยนสีอะมันจะแบบร่วงเลยอะเป็นเหลืองๆแบบร่วงจะแบบข้างล่างเนี่ยเป็นพรมสีเหลืองเลย แต่ทานโทษเป็นพรมที่เหม็นเน่ามาก เหม็นเน่าจริงๆแต่สวยมาก โชคดีเลยที่กล้องถ่ายรูปอะไม่สามารถเก็บกลิ่นได้ไม่งั้นคงอ้วกแตกอ้วกแตนกัน
เผื่อเขาไปถ่ายรูปแล้วต้องกั้นหายใจได้
ถูกต้อง อุ้ยเนี่ยเขาก็มีรถนี้ด้วยรถ Hop on and off ไม่น่าเชื่อว่าตอนนี้จะจะขายได้อะคือปกติแล้วจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ใช้บริการใช่ไหมครับแต่ตอนนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติไม่มีแต่ว่า คนเต็มข้างบนเลยอ่ะ ก็ถือว่าการท่องเที่ยวนี่คือเริ่มกลับมา คึกคัก นี่ตรงนี้เราก็เดินมาเจอใบเมเปิลละ อันนี้เป็นใบเมเปิลแบบว่าห้าแฉก ตอนนี้ใบเมเปิลก็ร่วงโรยลาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือบนต้นน่ะยังเขียวพอเขียวปุ๊บมันกลายเป็นน้ำตาลแล้วร่วงมาเลยอย่างนี้เลย
ไม่แดงเนาะ มันไม่แดง
มันแดงไม่ทันมั้ง
ลมแรง
อันนี้เราก็เดินเข้ามาถึงถนนกินซ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วอยากจะบอกว่าคนเยอะมากๆคือสถานการณ์หลังโควิดนี้แบบว่าคนแบบ ออกมาเดินกันแบบหืมอึดตะปือนางเลยประมาณว่าเออไม่ต้องกลัวโควิดแล้วเพราะว่ายอดนี่ต่ำมากในโตเกียวนี่ต่ำสุดๆทั้งประเทศเนี่ยคือประมาณวันหนึ่งอ่ะเป็นแค่หลักร้อยเท่านั้นเอง
ร้อยต้นๆนะ
ใช่ แล้วแบบทุกคนคือเออเริ่มกลับมาใช้ชีวิตแบบปกติแล้วแต่ว่าทุกคนยังสวมมาสก์อยู่นะครับ แต่คนแน่นร้านบางร้านเนี่ยเมื่อกี้เดินผ่านมาโอ้โหแบบคนแน่นแบบต่อคิวออกมานอกร้านเลยอ่ะ คือโตเกียวกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วว่าดีใจจังเลย
ปกติแบบไม่มีนักท่องเที่ยว
ใช่ก็คือจะหาพวกนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย ไม่มีเลยนะมีแต่คนญี่ปุ่นเท่านั้น เราจะได้บรรยากาศเหมือนว่าเราอยู่เมืองนอกจริงๆแล้ว
อันนี้มันตึกเนี้ยตึกเนี้ย
ตึกไหน
เนี่ยเนี่ยตึกเนี้ยตึกเนี้ย
นี่ตรงนี้ก็มีตึกโค้งๆเห็นไหม ตึกดีไซน์โค้งๆเนี่ย แปลกๆมาถ่ายรูปเล่นได้ วิเราก็เจอพระญี่ปุ่นด้วย โอ้นี้แบบถนนกินซ่านี่แบบคนเดินเยอะมากเลยวันนี้เขาปิดถนนให้เดินตรงตรงกลางถนนนี้ด้วย แล้วแบบคนเดินกันเต็มถนนเลยอะดูสิโหเยอะจริงๆเยอะเหมือนกับว่า มันกลับมาเป็นสถานการณ์ปกติแล้วอะ ร้านรวงนี้คือเปิดกันปุ๊บปั๊บปุ๊บพับละ เดี๋ยววันนี้จุดมุ่งหมายเราคือจะไปช้อปปิ้งกระเป๋ากันแต่ว่าไม่ใช่กระเป๋าของคุณนายแม่แต่เป็นกระเป๋าเดินทางของบิวซังนั่นเอง เพราะว่าคุณนายแม่ขโมยกระเป๋าบิวซังกลับเมืองไทยไม่มีกระเป๋าใช้ นี่เราก็เดินมาถึงร้านกระเป๋าที่บิวซังซื้อประจำแล้วเดี๋ยวบอกว่ากระเป๋าเดินทางร้านนี้ถูกมากๆ ห้าพันห้าร้อย เยนเท่านั้นนี่ร้านนี้เลยจำไว้ทุกคนที่กินซ่า อ่าอยู่ตรงข้ามตึก เอส เอ็ม บี ซี เนี่ย ตรงตรงข้ามนั้นจะมี Dior เห็น Dior ไหม อีดอร์อย่างเงี้ยใช่ไหม เราข้ามถนนมาปุ๊บแล้วก็เดินมานิดนึง ก็จะมีร้านขายกระเป๋านี้เลย ห้าพันห้าร้อย เยนเท่านั้น ใครที่มาช้อปปิ้งแล้วกระเป๋าไม่พอแวะมาซื้อที่นี่ได้ราคาถูกอันนี้คือไม่ได้ค่าอะไรเลยนะแต่ว่าเป็นลูกค้าขาประจำซื้อเป็นเป็นสิบใบละ นี่ตอนนี้มีโปรโมชั่นแบบว่าถ้าเกิดสมมติจ่ายตังค์ด้วย PayPay เนี่ย ก็จะลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บิวซังก็เลยนี่เลย จัดมาแล้วหนึ่งใบอุ้ยเลิศมากแบบ ห้าพันห้าร้อย แล้วลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะบุหรี่จี้รังไข่ แถมนี่ได้ ซื้อนี่ด้วย มาสเกาหลีมาสเกาหลีแบบ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเยนถูกมากสามสิบแผ่น ซื้อเลย
ห้าร้อยสี่สิบเจ็ดแล้วลดอีกนะ
ใช่ลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ร้านนี้แนะนำ นี่เราก็ผ่านร้านป้าดาร้านป้าดาเนี่ยตอนช่วงปีใหม่เนี่ยเขามีลดราคาด้วยนะเคยมาซื้อแบบว่าลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ เฮ้ยนี่หมาซอฟแบงค์เนี่ยก็เขาบอกให้ push ลอง push สิ
若いうちに銀ブラとかしておいた方がいいと思うよ。
อุ้ยหมาหันหมาหันหน้ามา
มา
อุ้ยหมาตัวผู้ด้วยอ่ะ
知ってました？銀ブラの語源。
ประตูผู้
昔、慶応大学の学生が三田から銀座のブラジルコーヒーを飲みにわざわざ
อุ้ยน่ารัก
ถ้ามันอ้าปากได้มันจะน่ารัก
歩いてきたということで。
นี่อันนี้ก็จะเป็นโชว์รูมของรถนิสสัน แล้วก็อันนี้คือสี่แยกกินซ่าเลยแล้วนี่ข้างบนก็จะเห็นนี่เลยเป็น นาฬิกาไซโก้อยู่บนตึกวาโก้นั่นเองแต่ว่าตึกวาโก้เนี่ยไม่ได้ขายชุดชั้นในนะแต่ว่ามันชื่อตึกว่าตึกวาโก้ อุ้ยอันนี้คือเข้ามาในสถานี กินซ่าแล้วแบบเขาทำใหม่จนเสร็จเรียบร้อยแล้วว่าแบบ รู้สึกสวยงามมากแล้วก็แปลกหูแปลกตาไป
ทำทำมาทำตั้งแต่ยังไม่มาอยู่จนกระทั่งมาอยู่
ใช่ทำตั้งแต่ก่อนโควิดแบบนานมากจนตอนนี้คือเขาเขาเสร็จแบบเสร็จสมบูรณ์แล้วว่าคือสวยอ่ะ
นี่นี่ตรงนี้
เออเนาะตรงนี้เหมือนเป็น working space ไงก็ไม่รู้
แล้วก็นี่ลุงคนนั้นก็ชอบไปตี
หุยเรามาเจอมาสแบบเดียวกันที่ชินจูกุอ่ะ แปดร้อยแปดสิบอ่ะ คือเมื่อกี้เราซื้อมาประมาณห้าร้อยกว่าลดอีกสิบเปอร์เซ็นต์เหลือสี่ร้อยลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือสี่ร้อยอ่ะแต่นี่คือขายแบบอีกเท่านึงเลยคือเรารู้สึกว่าเราชนะจังเลยเนี่ยเราได้เหมือนกันเป๊ะๆเลย อ่ะวันนี้ก็ไปเที่ยวอิ่มหนำสำราญช้อปปิ้งช้อปปิ้งไปดูใบไม้เปลี่ยนสีที่ไม่เปลี่ยนเลยแล้วก็ไปหาอะไรกระแทกปาก จบแล้ววันนี้อีกหนึ่งวันเดี๋ยวคลิปหน้าบีหรุซังจะพาไปไหนไปทำอะไรไปกินอะไรติดตามตอนต่อไป